พิพิธภัณฑ์หาดทรายแก้ว
ธราวดีศรีวิชัยเก่าการตั้งดินตั้งขวาตั้งยาแคดมอนมุกกะลานตั้งก้อนเมืองนครตั้งลังนาทรายแก้วที่ทอดแนวยาวยีจากรุชนนามดียอดปากผนังเป็นถีตั้งบ้านตั้งเมืองตั้งวัดตั้งวาเป็นที่มาก็เรื่องราวเบื้องหลัง เอ้ย
ทำไมถึงชอบสะสมวัตถุโบราณเหรอครับ
ก็ฉันเป็นคนจนไงของโบราณสมัยก่อนคนเขาไม่ชอบเขาชอบทิ้งชอบขว้าง ฉันก็เก็บมาเดินชายทะเลเขาจับระมงลากอวนขึ้นมาได้บ้างคลื่นซัดมาบ้างฉันก็เก็บมารวมกันนะฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ มันอยู่มาวันหนึ่งก็มากลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วอะลูก เพราะเราชอบไป
คุณยายคิดว่าสิ่งที่มาทำมาทั้งหมดเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อคนรุ่นหลังยังไงบ้างครับ
ที่ทำผ่านมาแล้วนะฉันไม่รู้ว่ามีค่าไม่มีค่าแต่สำหรับฉันมีค่าที่สุดสมัยนี้ก็เหมือนคนแก่ที่นั่งเล่านิทานให้เด็กฟังของทุกอย่างเราจะย้อนกลับไปหาอย่างเดิมๆมันย่อมจะไม่มีอีกแล้วแต่ถ้าสิ่งนี้ที่เราเก็บได้รักษาไว้ดีสถานที่ตรงนี้ก็เหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งแต่เป็นโรงเรียนแหล่งเรียนรู้ให้กับอนุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ไว้บางคนอายุมากก็จริงแต่ไม่รู้นะว่าสิ่งนี้เขาทำอะไรเขาใช้อะไร อย่างที่ลูกเห็นเห็นไหมฉันเก็บตั้งแต่กระต่ายขูดมะพร้าวจนถึงพระบูชา มีของทุกอย่าง จากหลายพันปี ลงมาต่ำที่สุดคือ100 ปี50 ปีฉันก็เก็บ ไม่วันนี้ก็วันหน้า ไม่ที่สมบูรณ์วันนี้จะกลายเป็นของเก่าที่สมบูรณ์ในวันข้างหน้า
เหตุผลว่าทำไมของโบราณเหล่านี้ถึงสำคัญที่จะเก็บไว้ครับ
ตัวเราอยากจะเป็นสิ่งสำคัญไหมล่ะ เราก็เหมือนคนคนหนึ่งข้อของโบราณชิ้นหนึ่งจะมีค่าไม่มีค่ามันอยู่ที่การกระทำของเรา
อยากจะฝากถึงคนรุ่นหลังต่อไปยังไงบ้างครับ
พวกเธอจะคิดยังไงฉันไม่ว่าแต่ตัวของป้าเยิ้มป้าเยิ้มผู้ใหญ่เยิ้มตั้งแต่อายุ9 ขวบจนตอนนี้ใกล้จะ70 ขวบแล้วนะลูก ฉันเก็บทุกชิ้นทุกอย่างฉันบอกว่าทุกอย่างที่ฉันเก็บไว้ย่อมมีค่าอาจจะไม่มีค่าสำหรับฉันในวันนี้แต่ต่อไปอาจจะมีค่าสำหรับลูกหลาน คนเราถ้าไม่ตัวเองยังมีประวัติตัวเองใช่ไหมลูก แผ่นดินนี้ก็มีประวัติของแผ่นดินประวัติศาสตร์มีไว้ทำไมถ้าไม่มาเรียนรู้สิ่งใดบ้างที่คนสมัยก่อนที่เขาสร้างไว้นะลูกเราเห็นไหมเราจะต้องมีสิ่งนี้แล้วเราจะต้องเก็บสิ่งนี้ไว้อย่างน้อยๆลูกหลานเหลนหลนเขาก็จะได้ รู้จักเห็นไหมทำไมลูกมาที่นี่ ลูกจึงมาเจอลูกปัดโบราณ สมัยยุคธราวดีมีหม้อมีไหมีกระต่ายขูดมะพร้าวมีทุกอย่างนั่นคือวิถีชีวิตของคนนะลูก ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีค่าอยู่ในตัวของสิ่งนั้นๆนะลูก
จำไว้ครับทุกคนคุณค่าน่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัววัตถุแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนให้ค่ามันต่างหาก สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ